เอานั่นนะครับตอนนี้ผมก็ได้ต่อท้ายเนาะครับเนาะนี่ครับผม ตัวนี้จะเป็นแผ่นใน ไอ้ น่าจะเป็นอะคริลิกเนาะครับ นี่ใสเนาะครับตัวนี้ มันเป็นแผ่นหลังคาครับนั่นนะ เป็นแผ่นหลังคาเนาะ ตัวนี้บ่ บ่เปาะเนาะครับเหนียวครับผมหักบ่ได้ครับรุ่นนี้ เนาะ <coughs> ผมเก็บมาลองมาต่อใส่ท้ายปืนเบิ้ง ใสครับมึงนะ สวยงามเลยครับ นี่เนาะ เวลาซองนี่ใสครับ สะท้อนครับ สะท้อนแสงแดด ต่อด้วยประดูตัวนี้ก็เป็นประดูนะครับกำลังสี เสาะรองใส่ล่างครับ นี่ครับ เอาใบนี้เนาะ นี่ครับผม ค่อยๆกินไปนะ นี่ครับ ค่อยๆกินไปเรื่อยๆ เอาลงกับประมาณสองเส้นตัวนี้เป็นร่างกลมร่องไอ ตัวยี่สิบสองมิลเนาะครับร่างกลมเนาะ นี่ครับผม พอตัวนี้แล้วเราก็สิแต่งขอบเนาะไป นี่ครับ เห็ดเองเนาะหัดเห็ดครับผม เอานั้นนะครับ หลังจากเซาะล่องใส่ล้างแล้วเฮากะ มาเจาะนี่เนาะเจาะหูไก่ครับ แต่ว่าผมเจาะไปแล้วครับผม เดี๋ยวขวานเนาะครับเนาะ โดยใส่สว่านครับผม เฮ็ดเองครับผมบ่ยากครับ เนาะ หลังจากเราเจาะเสร็จแล้วครับนี่ จะเป็นลักษณะนี่ผมก็เจาะเบี้ยวนิดนึงเนาะเพราะว่า มันบ่มีแนวจับเนาะ นี่ครับก็บ่เป็นหยังครับผม เราก็มาลองเบิ่งครับ ว่ามันลงได้บ่เนาะ นี่ครับผม นี่ สิอยู่ลักษณะนี้เนาะ มันหน่อยเนาะ ก็ต้องเอาลงอีกครับผม ลงอีกนิดนึง แต่ว่าตัวนี้ผมจะใส่ดอท นี่ใส่ดอทสิ ล่างมันก็สิอยู่ประมาณนี้เนาะครับแต่ว่าผมจะ โอ้ดอทตกไอ้ นี่ครับนั่นน่ะ มันก็สิอยู่ประมาณนี้ครับ เนาะแต่ไก่มันก็สิปัดขึ้นอีกครับ ปัดขึ้นอีก เนาะ นี่ครับ อีกนิดเดียวครับลงอีกนิดเดียวก็ได้แล้วนี่ จะอยู่ประมาณนี้ครับผม ไป เดี๋ยวรอรับชม ไก่สิเสร็จแล้วครับผม ใกล้จะเสร็จแล้วเนาะครับเนาะ เหลือเก็บ นี่ครับ ตรงนี้ปิด ปิดหัวล่างเนาะครับ นี่ปิดตัวนี้นี่ครับ นี่ครับผม ปิดตัวนี้นะ นี่ครับ ก็จะเสร็จแล้วครับผม เนาะเหลือขัดเก็บรายละเอียด นิดๆน้อยๆแล้วก็ลงกระดาษทราย พ่นสีครับ ขัดกระดาษทรายครับ หลังจากเรา ปัดแต่ง เป็นรูปทรงแล้วเนาะ ขัดกระดาษทรายให้มัน เรียบๆครับหรือว่าขัดเสียนใหม่ออกเนาะครับเนาะ ตัวนี้ก็ นี่ครับ ปิดท้ายด้วยแผ่นใสหลังคาเนาะครับ นี่ เวลาถือแสงมันก็สีใสเนาะครับเวลาอยู่ที่ลมมันก็สีธรรมดาครับ พอถือแสงนี่ครับผม มันจะใสเนาะ คล้ายๆกับมันเรื่องแสงแหละครับผมแต่ว่าบ่แม่นแผ่นเรื่องแสงเรื่องแสงเนาะ เปิด ยกแก้มสองข้างครับรูปใบโพธิ์เนาะ ครับผม แล้วขัด กระดาษทรายมันเรียบๆครับเดี๋ยวจะได้ ลง สีเคลือบเนาะ เครื่องมือบ่มีครับนั่นแหละ มีสว่านครับ วงเดือนแล้วก็ลูกหมูเนาะ เฮ็ดใส่เองครับ บ่งามหรอกครับ พอได้ใส่ พ่นเคลือบเงาเนาะครับนั่นแหละ เนี่ยพ่นเคลือบเงาครับ ล่มครับ สวัสดียามมื้อแลงครับนั่นน่ะ หลังจากเฮ็ดพันท้ายแล้วเนาะเอาพันท้ายมาลองเบิ่งครับผม ว่าสิได้ผลงานบ่เนาะ ไป เดี๋ยวถ้าไปลุ้นน้ำกันเลยครับผม เมื่อกี้พ่อปลานิ่นอยู่นี่แหละใส่ใหญ่อยู่ครับ เนาะ ไป เดี๋ยวถ้าลุ้นน้ำกันครับผมว่าจะได้ยิงบ่ มาหอดไม้ครับชนประธานเนาะ ลงแล้วครับนั่นน่ะเมื่อกี้ปลานิ่นเมื่อกี้ลอยอยู่นี่ตัวบักง่ายเลยครับ เสียดายครับผม เข้าเจ้าเมื่อวานแหก่อนเนาะ กระสูบ เข้าเจ้าเมื่อวานแหกวนก่อน ปลานิ่นอยู่หมองนี่ หลายขนาดเลย เดี๋ยวพายางเลาะลง เมื่อนั้นผมมาแถวๆนี้แหละครับปลานิ่นลอยดีขนาด มาเมื่อนี้เข้าเจ้าว่านแหกวนไปแล้ว มันมีหดป่าลอยเลยบาน เขาเจ้ามาหลือวานเบิดเลย ไม้แตก เมื่อกี้ โอ้ เขาเจ้าวานมุนเอเล่เลยครับนานาย บัวเบอร์ แต่ว่าก็บ่รู้ บ่ได้มาหลายมือแล้วเนาะ พอมาเมื่อนี้เขาเจ้าวานแหแล้วครับ มีปลาลอยจากโตบ่เนี่ย ล่มแล้วคำมา เงียบครับนานาย โอ้ นานาครับ พุ่นล่องเข้าไปพุ่นแล้ว จะออกมาอีกบ่บุนี่ ไปพุ่นแล้วครับผมใส่ง่ายเลยครับปลานิ่นไหม เอ้าฝนตก อิหยังวะ ฝนลงเม็ดอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้เสียดายโอ้ที่แรกผมนึกว่าปลาโดเนาะ เห็นอยู่ไกลบักยาววานปลาโดอยู่ขาวๆอยู่ใต้น้ำ มาใกล้ๆยังไงปลานิ่นใหญ่อยู่โอ้ยเพื่อหน่อยโพดเสียดายครับผม ตัวนี้บ่ต่ำกว่าโลครึ่ง ใหญ่พร้อมยาวพร้อม คันมายามมื้อเช้าปลาน่าจะลอยดีเนาะอากาศเย็นๆครับผม ตอนนี้ผมเพิ่งเฮ็ด แล้วผมก็ออกมาเทศเนาะครับ ก็ ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ ช่องของโจอีสานบ้านนานะครับผม ออกมาปุ๊บฝนก็ลงเม็ดเลยครับผม ไม่รู้ว่าจะได้แต้มบ่ ปลานิ่นครับนั่นน่ะแต่อยู่ไกลขนาดเลยไส้ใหญ่ครับ โลกวัวครับ ขนาดอยู่ไกลๆยังเห็นตัวใหญ่ครับนั่นน่ะ ไก่ครับโพดยิ่งถึงโอ้ โหใหญ่แห้งดีว่ะ ไก่ครับนั่นน่ะลองเสียงเนาะ บ่ถึงโอ้ปลายังอยู่เลย ลูกดอกเขาก็ไปฮอด ไกลครับคุณ เชือกสี่สิบเมตรเหลืออยู่สิบเมตรครับ บ่ถึงหรอกครับนานายบ่ได้กิน ไก่แห้ง เออ ของนานาปลาอยู่มุมนี่เนาะไปคุณแล้วคุณเมื่อกี้นี่ ลองมาสองโตเลย ไปอีกแล้ว โอ้ยผลลอยกลับขึ้นไปพุ่นแล้วครับ ยังไหนยิ่งถึง เสือกบ่ถึงครับ เมื่อกี้ลองมานี่ ใส่ง่ายเลยครับ ขาวเปิ้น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 มาเลยว่ะ ตัวหนึ่งดู ตัวนี้ ปลาบ่ค่อยขึ้นผิวน้ำครับ ลองอยู่ข้างใต้ ลมมาอีก อยู่ไกลโพดเนาะ ระยะ สามสิบเมตรเลยนะน่ะเอ้ย เชือกสี่สิบเมตรเกือบเบิดหลอดเลย ปลาใหญ่ขึ้นยามมื้อแลงครับ เสียที่มันอยู่ไกลเนาะ คันยามมื้อเช้ามัน ช่วงอากาศเย็นๆยามมื้อเช้าน่าจะ ลอยดีอยู่เนาะครับ เมื่อกี้ลองมามุมนี่ สองโตเนาะ ไปซ้ำแล่นกลับขึ้นไปหม่องเก่า กะ มาเทสหน้าไม้เนาะครับเนาะมาเทสถ่ายไม้ครับ กะใส่กล่องจุดแดงเนาะครับเนาะ กะยิ่งดีกว่าเก่าอยู่ครับผม เนาะ ก็ถือว่า แต่ว่าก็หนักแน่จังหน่อย เนาะ ก็ยิ่งลูกบ่ฟาดคือเก่านะครับ ก็ได้ยิ่งปลาไปสองสาม เทื่อเนาะ ปลานิ่นตัวใหญ่อยู่ครับผม เสียอย่างเดียวมันอยู่ไกลเนาะ ก็คลิปนี้ขอฝากไว้ส่ำนี้นะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ เนาะเดี๋ยวมาแก้มือใหม่ครับ